โรงเรียนสุเหร่าคลองจั่น ริดวานอุปถัมภ์ ตั้งอยู่เลขที่ 191 ซอยลาดพร้าว 132 ถนนลาดพร้าว แขวงคลองจั่น เขตบางกะปิ กรุงเทพมหานคร โรงเรียนสุเหร่าคลองจั่น ริดวานอุปถัมภ์ เดิมมีชื่อว่าโรงเรียนสุเหร่าคลองจั่น ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2475 โดยมีนายโซะเกตประสิทธิ์ เป็นผู้อุปการะ เดิมเป็นอาคารชั้นเดียวหนึ่งห้องเรียน และใช้ศาลาของสุเหร่าเป็นห้องเรียน และในปีพุทธศักราช 2490 ได้ทำการย้ายนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และ 4 ไปเรียนรวมกับโรงเรียนอพยพอนุสรณ์ หรือปัจจุบันคือโรงเรียนไขศรีปราโมทย์อนุสรณ์ และได้ย้ายกลับมาเรียนที่โรงเรียนสุเหร่าคลองจั่นตามเดิม ในปีพุทธศักราช 2492 และในปีเดียวกัน ทางคณะกรรมการมัสยิดได้ทำการปรับปรุงศาลาสุเหร่าที่มีสภาพทรุดโทรมให้เป็นเรือนไม้สองชั้น โดยได้รับการสนับสนุนจากทางคณะกรรมการมัสยิด และจากเงินบริจาคของผู้ปกครอง และตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2418 จนถึงปัจจุบัน โรงเรียนสุเหร่าคลองจั่น ริดวานอุปถัมภ์ ได้รับการจัดสรรงบประมาณจากกรุงเทพมหานคร ในการสร้างอาคารเรียนดังที่เห็นในปัจจุบัน และในปีพุทธศักราช 2563 ได้เปลี่ยนชื่อจากโรงเรียนสุเหร่าคลองจั่น ให้เป็นโรงเรียนสุเหร่าคลองจั่น ริดวานอุปถัมภ์ เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชน มัสยิด และโรงเรียนในการพัฒนาภารกิจทุกๆด้าน ปัจจุบันมีนายนพพรแจ้งใจ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา นางวิลาวัลย์ มินสาคร ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา
วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนสุเหร่าคลองจั่น ริดวานอุปถัมภ์ มุ่งมั่นพัฒนาจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพตามมาตรฐาน ภายใต้การบริหารแบบมีส่วนร่วม บนพื้นฐานการมีจิตสาธารณะ เรียนรู้ทักษะเทคโนโลยี มีวิถีแบบพหุวัฒนธรรม
ดอกไม้ประจำโรงเรียนคือดอกเข็ม ซึ่งแสดงถึงความฉลาดหลักแหลมของสติปัญญา สีประจำโรงเรียน น้ำเงินเหลือง สีน้ำเงินหมายถึงความเข้มแข็ง ความมั่นคง หนักแน่น ความฉลาด ความเป็นผู้นำและการยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สีเหลืองหมายถึงความสงบ ร่มเย็น ความอ่อนโยน และความดีงามตามหลักศาสนาที่นักเรียนนับถือ ตราสัญลักษณ์ของโรงเรียน เป็นรูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณทรงเครื่องด้านหน้า พระหัตถ์ทรงสายฟ้า พื้นเป็นลายเส้นก้อนเมฆ หมายถึงกรุงเทพมหานคร รังสีสีเขียว หมายถึง ความรุ่งเรือง ความเจริญงอกงาม วงกลมสีน้ำเงินพื้นสีเหลือง หมายถึงสีประจำโรงเรียน สอเสือจอจานจุด หมายถึงอักษรย่อของโรงเรียนสุเหร่าคลองจั่นริดวานอุปถัมภ์ และดอกเข็ม ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำโรงเรียน หมายถึงความเฉลียวฉลาดหลักแหลม
อัตลักษณ์ของโรงเรียน เด็กดีมีจิตสาธารณะ โรงเรียนให้ความสำคัญกับการปลูกฝังนักเรียนให้เป็นผู้ที่มีจิตอาสา รู้จักทำงานด้วยความเสียสละ เพื่อส่วนรวมด้วยความเต็มใจโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เพื่อให้นักเรียนเติบโตเป็นมนุษย์ที่ดีและมีคุณภาพ อันจะนำมาซึ่งการสร้างสรรค์สังคมที่น่าอยู่ต่อไปในอนาคต
โรงเรียนได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้ทันสมัยและสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและชุมชนอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้เนื้อหาสาระที่เหมาะสมกับช่วงวัย ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง และการทำกิจกรรมต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้แสดงความสามารถผ่านการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ภายนอกโรงเรียน
ในวันนี้โรงเรียนสุเหร่าคลองจั่นริดวานอุปถัมภ์ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาผู้เรียนไปสู่อัตลักษณ์ของนักเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานคร นั่นคือ รู้หน้าที่ มีจิตสาธารณะ รักสิ่งแวดล้อม เป็นนวัตกรที่พร้อมรับทุกการเปลี่ยนแปลง เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไป